สวัสดีค่ะ คุณใช่ไหมที่กำลังอายุ 40 บวกบวก ถ้าใช่ ลองถามตัวเองนะคะว่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาระยะใกล้แล้วหรือยัง เริ่มอ่านหนังสือไม่ค่อยชัด ไปหาซื้อแว่นมาก็อ่านได้ในระยะใกล้ แต่พอเงยหน้าขึ้นมาไม่สามารถที่จะมองหรือว่าพูดคุยกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานได้เลย เวียนหัวไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นแล้วปัญหาของคุณในระยะใกล้แน่นอนคุณได้แก้ปัญหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือใช้แว่นอ่านหนังสือ แต่ก็จะพบปัญหาตามมาคือมองไกลไม่ชัดทำให้คุณต้องลดศีรษะแล้วมองลอดแว่นอยู่ คุณทำแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะ คุณไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วค่ะ เรามีเลนส์แก้ปัญหาที่คุณเป็นแล้วค่ะ เลนส์นั้นเขาเรียกว่าเลนส์ไร้รอยต่อ progressive คุณสามารถมองไกลได้โดยไม่เวียนหัวและยังสามารถอ่านหนังสือได้ด้วย และในขณะที่บางครั้งเราอาจต้องจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กคุณก็สามารถที่จะใช้มันอย่างได้ดีเลย ที่สำคัญเวลาที่จะลุกไปไหนแล้ว คุณไม่ต้องถอดแว่น วางไว้กับที่ทำให้บางครั้งคุณเผลอที่จะไม่ได้นำเขาไปด้วย คุณสามารถที่จะนำแว่นนี้ใส่ไปไหนมาไหนได้ด้วย อีกอย่างข้อดีของเขาเลยนะคะ เขายังสามารถเป็นแว่นดีๆ เป็นแว่นกันแดดกันต้อกระจกกันลมให้คุณอีกต่างหาก คุณสามารถมองชัดทุกระยะได้ แค่คุณรู้จักกับร้านแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสน เรามาทำความรู้จักกับเลนส์ตัวนี้กันนะคะ ใช้ยังไง ใช้ง่ายๆ แค่คุณมองในส่วนบน คุณก็จะสามารถมองไกลได้นะคะ ต้องการดูคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ง่ายๆ แค่คุณมองเหลือบลงมาที่ส่วนกลาง หรือคุณมองไปตรงๆก็ได้ที่โต๊ะนะคะ แล้วก็เหลือบลงล่างเพื่อที่จะทำการอ่านหนังสือ หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือที่คุณชื่นชอบนะคะ คุณก็สามารถใช้งานได้ดีแล้วค่ะ เลนส์ตรงนี้ช่วยปกป้องแสงหน้าจอดิจิตอลได้ดีอีกต่างหาก ดังนั้นแล้วใช้ก็ได้ทั้งสบายตาแล้วก็สบายใจด้วย เราจะใช้ได้ไหมนะคะ ส่วนใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าอยากทราบว่าตัวเองจะใช้ได้ไหม เพราะดร.ไอการันตีค่ะ เรามีเลนส์ทดลองให้คุณได้ลองสวมใส่ด้วยตัวคุณเอง มาทำความรู้จักกับเลนส์ไร้รอยต่อ progressive กันนะคะ